วิธีการเซตระบบของเครื่องชงกาแฟนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะเห็นเมนูต่างๆอยู่ตรงนี้นะฮะ เสร็จปุ๊บเราต้องเปิดระบบข้างในก่อนเราก็ดูสวิตช์ก้านยาวๆตัวนี้นะครับ ด้านในซ้ายมือนะครับอยู่ด้านบนสุดเลยครับ เราก็ไปปรับสวิตช์เป็น on นะครับปรับสวิตช์เป็น on หลังจากที่เราเปิดสวิตช์แล้วนะครับหน้าจอจะขึ้นอยู่3ขีดตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็กดที่โหมด จะเป็นการตั้งผงกับน้ำนะครับทีนี้การปรับ นะครับการปรับให้ขึ้นลงเนี่ยจะตั้งผงเท่าไหร่ก็กดอัพขึ้นได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำก็คือถ้าเป็นกาแฟดำอยู่ที่ 1.0 นะครับ แล้วก็น้ำกดช่องที่ 1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำอยู่ที่ 6.0 นะครับอันนี้คือช่อง A มาช่อง B เหมือนกันนะครับ กดมาเลยครับช่อง B ถ้าเราจะปรับให้เข้มข้นขึ้น เราก็กดอัพได้เลย นะครับ 5.0 ก็ได้แต่ในระบบเราตั้งค่าอยู่ที่ 4.5 นะครับ รสชาติจะกลมกล่อมอร่อยพอดีนะครับ 4.5 กดดาวน์ลงได้เลยนะครับ แล้วก็กดครั้งที่ 2 ในช่อง B นะครับ ก็จะค่าของน้ำเราตั้งที่ 6.0 เหมือนกัน นะครับมาช่อง C ครับช่องที่ 3 อันนี้คือชาเขียวกัญชานะครับ ผงกาแฟเราก็ตั้งที่ 4.5 เหมือนกันหรือจะปรับขึ้นก็ได้ ปรับลงก็ได้นะครับวิธีปรับแต่ ระบบจะตั้งอยู่ประมาณนี้เป็นก็เรียกว่ารสชาติอร่อยนะครับรสชาติอร่อยประมาณนี้นะครับแล้วก็กดช่องที่ 3 อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น ตั้งค่าของน้ำนะครับอันนี้คือโหมดที่ 1 โหมดที่ 2 ครับ โหมดที่ 2 คือราคาขายนะครับทุกเมนู เราจะตั้งราคาขายที่ 20 บาทต่อแก้วนะครับ แล้วก็เช็คดูว่า 20 บาทไหมนะครับ อันนี้ 20 บาทหมดเลยทุกช่องนะครับอันนี้คือราคาขายจะเพิ่มเป็นแก้วละ 40 บาทก็ได้นะครับ <laughs> อันนี้เราก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ up down 40 บาทก็ได้ ก็ปรับ แต่ในระบบเราขาย 20 บาทแล้วลดลงเลยครับ 20 บาทกดดาวเลยครับ ถ้าจะปรับต้องปรับทุกช่องนะครับช่องกลางก็ต้องปรับช่องขวาก็ต้องปรับนะครับให้ราคาเดียวกันทุกช่อง นะครับอันนี้คือโหมดที่2นะฮะต่อไปเป็นโหมดที่3ครับ โหมดที่ 3 จะเช็คยอดขาย ว่า ช่องแรกช่อง A เนี่ยขายได้กี่แก้ว เรากดไปเลยครับ อันนี้ระบบเราเซตเป็น zero เรียบร้อย ก็ขายก็จะนับจำนวนให้เลยนะครับ มาเซตช่องกลางนะครับ อันนี้ก็ระบบเซตให้เรียบร้อยมาแล้วนะครับ ที่เหลือก็ไปจำหน่ายก็จะนับยอดให้เลยนะครับจำนวนแก้วกี่แก้วยอดขายนะครับ สมมติว่าเรามียอดขายอยู่ 999 แก้วนะครับ วิธีการ reset นะครับ เรากดตัวนี้ค้างเลยครับ กดช่องที่มียอดขาย reset ให้เป็น zero นะครับ วันรุ่งขึ้นหรืออาทิตย์ใหม่เราก็จะเช็คยอดได้ใหม่อีกนะครับ อันนี้แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้คือการ reset ให้เป็น zero นะครับ ทุกเมนูก็ได้ต้องกดทุกเมนูนะครับ วิธีการ reset ต่อไปเป็นโหมดที่ 4 นะครับ โหมดที่ 4 อันนี้ระบบ AC1 ก็คือระบบแก้วจากเครื่องนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องกดแล้วครับ เพราะระบบแก้วเราอัตโนมัตินะครับ ต่อไปโหมดที่ 5 นะครับ อันนี้อุณหภูมิของน้ำในระบบนะครับ 80 องศารสชาติจะอร่อยนะครับ ถ้ามากกว่านั้นเดี๋ยวลวกปากนะครับ มันร้อนเกินไป ก็อันนี้ก็ได้เลยนะครับ 80 องศา ต่อไปโหมดที่ 6 นะครับ อันนี้ใช้ระบบปั๊มน้ำก็คือ in 2 IN 2 นะครับ ก็ใช้ระบบปั๊มน้ำของระบบเครื่องได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่ต้องกดนะครับ ผ่านไปเลยนะครับ ต่อไปโหมดต่อไปนะครับ โหมดที่ 7 นะครับ อันนี้ของระบบ ลูกค้าไม่ต้องกดเลยครับ อันนี้ขอสงวนสิทธิ์ ถ้ากดแล้วจะระบบจะรวนเลยนะครับ ต่อไประบบที่ 8 โหมดที่ 8 นะครับ โหมดที่ 8 อันนี้ก็ของระบบเหมือนกัน ผ่านได้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดนะฮะ ต่อไปก็กลับมาคืนสู่ค่าปกติ เมื่อตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ต้องเปิดฝาแล้วก็ปิดออฟได้เลยครับ เพื่อที่จะให้เครื่องทำงานปกติ อันนี้คือโหมดตั้งค่าระบบของเครื่องนะครับ